ครับในฐานะตัวแทนฝ่ายค้านก็อยู่ในสภานี้ ได้ทำงานร่วมกับท่านมาปีกว่า ก็ดีใจที่ท่านประธานเมตตาพวกเรานะครับที่ดำเนินการประชุม แล้วก็ถ้ามีเหตุกระทบกระทั่งอันใดก็ต้องขออภัยท่านด้วย แล้วก็ในวาระปีใหม่นี้ก็คงขออวยพรให้ท่านประธานชวนแล้วก็ท่านรองประธาน นะครับท่านสุชาติแล้วก็ ท่านสุประชัยรวมทั้ง ข้าราชการ รัฐสภาแห่งนี้ครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขแล้วก็ห่างไกลโรคโควิดได้ทำงานร่วมกับพวกเรา อย่างต่อเนื่องและก็มีความสุขสนุกกับการงานเพื่อพี่น้องของประชาชน ของพวกเรา แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้ากราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับกราบขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ ครับปิดประชุมนะครับ สวัสดีครับ